各位同学好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ โอเคเราวันนี้ได้เจอกันที่คลิปนี้นะครับ คือคลิปเรียนกล่าวชื่อนะครับ โอเคนั้นวันนี้เราซื้อก็พานักเรียนมา อ่าน คำศัพท์ภาษาจีนก่อนนะครับในบทที่ห้านะครับ หน้าที่ยี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราไม่กี่วันก็จะได้เจอกันที่โรงเรียนนะครับ โอเคนะครับ หมดตัวนี้มีกี่คำครับสมัยหน้าที่ ยี่สิบเก้านะครับ一二三四五六七八九十十一十二สิบสองคำนะครับ สิบสอง十二นะครับ อันนี้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องกีฬานะครับ ที่เราซึ่งตั้งแต่เคยสอนไปแล้วนะครับ คุณนักเรียนคำไหนยังอ่านไม่ค่อยออกต้องตั้งใจฟังออกเสียงด้วยนะครับ แล้วก็จดจำคำศัพท์ภาษาจีนด้วยนะครับ โอเคมามาเรียนกันเถอะ คำศัพท์ใหม่นะครับคุยเป็นนะครับนี่น่าจะได้เรียนไปแล้วหูคุยแปลว่าไม่เป็น หัวคุยฉัน สามารถฉันทำได้ไหมครับ ตาเล่นนะครับ เล่นหรือตีก็ได้ครับ พิงพังเฉียว ปิงปองนะครับพิงพัง พออิงพิงพออังพังเฉียวเฉียวก็แปลว่าลูกบอลนะครับ คุยตาถ้าหนึ่งสองสามติดติดกันแล้วก็ว่าคุยตาพิงพังเฉียวสามารถเล่นปิงปองได้นะครับ เล่นปิงปองเป็นนะครับตาพิงพังเฉียว ตา แปลว่าเล่นนะครับ โอเคหนูแล้วนี่น่าจะได้เรียนไปแล้วหลานเฉียว หลานเฉียวบาสเกตบอล ถ้าเล่นบาสเกตบอลเราว่าตาหลานเฉียว ใช้มือนะครับที่เล่นใช้มือนะครับ ตาหลานเฉียว我会打篮球ฉันเล่นบาสเกตบอลเป็นนะครับ ต่อไป มวยไทยนะครับไท่เฉียน ไท่เฉียน มวยไทย ถ้า เล่นมวยไทยก็打泰拳我会打泰拳ฉันเล่นมวยไทยเป็นนะครับ打泰拳ต่อไป游泳ว่ายน้ำนะครับ โอเคคำนี้ก่อนเริ่มคำนี้ก่อนไทจีเฉียน มวยไทยคิกนะครับ ไทจี ไท อันนี้เห็นไหมคำนี้กับคำนี้ ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน ภาษาจีนจะมีหลายคำนะครับแบบนี้ไทจีเฉียน มวยไทยคิกนะครับ ของของจีนนะครับของไทยก็ไทเฉียนนะครับมวยไทยครับ ต่อไปคำนี้เหยวหยงว่ายน้ำนะครับ นะคล้ายๆเรารู้สึกได้เรียนไปแล้วใช่ไหมเหยวหยง ฉันว่ายน้ำเป็น我会游泳ฉันว่ายน้ำไม่เป็นก็我不会游泳นะครับ我不会游泳我会游泳นะครับ ต่อไป เยี่ยมไปเลย太好了เนี่ยคำนี้太太เขียนเหมือนกันนะครับออกเสียงเหมือนกัน好แล้วดีดีมากเลย เยี่ยมไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ เยี่ยมไปเลย太好了มัน great ภาษาอังกฤษนะครับ ดีมากเลยนะ ใช่好好แล้ว好แล้วดีแล้ว ที่เราซื้อเคยสอนว่า写好了จำได้ไหมครับเขียนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วนะครับ老师我好了我写好了ฉันเขียนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป一起ด้วยกัน ว่าไปโรงเรียนด้วยกันก็一起去学校มีนะ นักเรียนอ่ะชอบไปห้องน้ำด้วยกันนะครับชวนเพื่อนไปด้วยกัน一起去洗手间นะครับ ถ้าไปกินข้าวด้วยกันเราจะออกเสียงว่า一起去吃饭ไปกินข้าวด้วยกันนะครับ ต่อไป ช่วงนี้ ตัวอย่างนี้最近最近ช่วงนี้ครับ最近你好吗ช่วงนี้ คุณสบายดีไหมจำได้ไหมเล่มสีเหลืองตอนอยู่ป สี่你好吗我很好谢谢你呢最近你好吗ช่วงนี้ คุณสบายดีไหม ช่วงนี้นะ โควิดนักเรียนต้องดูแลตัวเองดีๆ你好吗最近你好吗นะครับ ต่อไป说เราพูด บอกนะครับ อ่ามันป้าป่า说妈妈说คุณพ่อคุณแม่พูดนะครับ老师说说什么เราพูดอะไรนะครับ โอเค นะครับต่อไป สามารถ แล้วก็เป็นคุยหนึ่งคล้ายๆกันแหละคำที่หนึ่งกับคำที่ สุดท้ายนะครับ能สามารถ我能我会ก็ได้นะครับโอเค นั้นทั้งหมดเราซื้อ พูดอีกรอบหนึ่งนะครับ คำใดไม่ได้ขอให้จดจำไว้ด้วยนะครับ คุย เป็น ตา เล่น พิงพังฉิว ปิงปองหลานฉิว บาสเกตบอล ไท่เฉียน มวยไทย ไท่จีเฉียน มวยไทยกิ๊ก 游泳ว่ายน้ำ太好了เยี่ยมไปเลย一起ด้วยกัน最近ช่วงนี้说พูดบอก能สามารถ我能我会โอเค โอเคนะวันนี้ก็เราจะก็พาคลิปนี้พามาฝึก เสียงภาษาจีนคำศัพท์ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามา เจอกันที่บทเรียนบทที่ห้านะครับโอเคคำไหนไม่ได้ขอให้ฝึกพูดจดจำไว้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ 再见เจอกันใหม่นะครับ